อ่าเหลือขนาดนี้ถ้าแกรอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว wither คุง
Two hours later.
อะไร ทำ เอ็น พี ซี งั้นเราทำไมไม่แลก เอ็น พี ซี ไปเลยล่ะ
เอาเฮ้ยหลุดจริงพืชหลุดเยี่ยว
อะไร กำลังไปช่วยมันเนี่ย
ไอ้ดอกธนูเวรกรรม
โอ้ลืมมาธนูมาก็ยัง
เออเอาดอกธนูก่อนเดี๋ยวนี้รอให้รอให้มันยิงนี่
Two hours later.
แล้วจบหน่อย
อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ชิตเออโกเกน โอ้ชิต อ้าว อ้าวตายแล้วเหรอเออมันอยู่ไหนอะ อ้าวอ้าว
อยู่ดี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 
แล้วของนะ
อยู่ดีโอ้ย
โอเคโอ้โหอะไรอ่ะมหากรรมหลุด wither หลุดเลย